แต่งตัวแบบเป็นปูขาว
ปูขาวเนาะ
แต่ถ้าปูแต่งตัวอีกนึงก็จะเป็นเขาเรียกว่าปูดำอะไรประมาณนี้
แล้วแต่ปู่จะแต่งตัวเนาะ
แล้วแต่ปู่
มันอยู่ที่ว่าวันไหนแกวันไหนก็ให้ปูแต่งแบบไหน
เอานะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มาที่ตำหนักปู่แก้วปู่ขาว
เนาะ
ครับ สองตัวล่างครับ
ปูขาว
สาธุ สาธุเด้อ ผมเดินทางมาจากไกล
แต่ว่าถ้าเป็นเลขประจำวันของปู่ออกทุกวันฮานอยนะ เมื่อวานก็เข้า 22 แต่ก่อนก็เข้าบ่อย เข้ามาตลอดเลย แต่เมื่อคืน เมื่อเช้าก็ได้อยู่นะ เป็นเลขที่สวยมากเลย สวยมาก
อ๋อ
มีแต่ 999 997 นะ มันจะ 997 นะ เห็นไหม
อืม
เออ
ทะเบียนผมอีกแล้ว
ตรงทะเบียนรถ
โอ้
997 เมื่อเช้านี้เป็นเลขที่สวยมาก นี่พอดีรถคันนี้เข้ามาปุ๊บ ปู่ว่าเออ คันใดถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะออกเลยฮานอย
เป็นฮานอยจ้อย
เป็นลาวพัฒนานะ แต่ว่าเลขประจำ เลขวันที่ 1 เนาะ ก็อยากฝากทุกคนนะ อยากฝากไอ้ลูกหลานแอดมินของโยมที่มาวันนี้เนาะ ขอคุณก็ฝากไว้นะ ตัวนี้เนาะ วันเป็นวันที่ วันที่
1
วันที่ 1 นะ วันที่ 1 ตัวนี้
1 กันยายน
สีแดง
ตัวนี้เป็น
ไม่ค่อยชัด มีสีน้ำเงิน
เดี๋ยวปากกาก็ไม่พอเนาะ
ปากกาไม่ค่อยออก
ตัวนี้มันเป็นเลขล่างเด้อ ตัวนี้จะเป็นล่าง
ล่าง
95
95 นะครับ
เออ ใช่ ในตัวบนนะ ตัวบนนะ ยังไง ยังไงบนก็มาสาม ใช่มาสาม
ครับ
เดี๋ยวให้ปู่เขียนซ้ำให้หน่อย อันนั้นมัน
สามตัวบน
ไม่ค่อยชัด
330 สองตัวล่าง
อันนี้มันไม่ติดเนาะ
ไม่ค่อยชัด
ตัวนี้เป็นตัวล่างเนาะ เป็นเลขล่างนะ เป็นเลขล่าง ตัวที่ผมอันที่ตัวนี้ สามบนนะ นั่นแค่นี้ นั้นใครจะมาเอาอีกปู่ก็ไม่สามารถให้ได้ เพราะว่าคืออันนี้เป็นสัจจะ เป็นสัจจะที่ว่าตัวไหนคือตัวนั้นนะ
ตัวเดียว ไม่มีหลายตัวนะปู่ ตัวเดียว
ไม่มี จ้ะ คือแค่นี้ แค่นี้คือแค่นี้นะ แต่ใครมาถามปู่ก็มีแค่นี้เหมือนเดิมนะ จะมามันก็เหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะ นี่ก็
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยนะ วันที่ 1 นะ หลวงปู่ก็
1 กันยายน
ขอฝากลูกหลานสายแอดมินนะ ของญาติโยมที่มาทำวันนี้ก็ให้สมหวังดังปรารถนา ให้ได้ดังจิตดังปรารถนา ให้สมหวัง ให้ร่ำรวย ให้สมมั่งสมมี ให้สมดีสมได้ ให้ร่ำให้รวย ให้สมดังปรารถนา ให้หลุดรอดหลุดพ้นภัยมารกันทั้งปวง ได้ทำอะไรก็ให้เจริญเจริญยิ่งขึ้นไปในวันหน้านะ นี่เนาะ
ครับผมเนี่ย
330
330 กับ
95
95
เนาะ
ตัวเดิมเลยตัวเดียว
ตัวเดิมวันนั้นแหละ
วันบวงสรวง
ใช่ คือตัวเดียวนั้น ตัวนี้คือตัวนี้ จะไม่มีตัวอื่นมา เพราะว่าอันนี้ก็เป็นสัจจะวาจา เป็นสัจจะวาจาที่อันกันไว้
เขาอะไรนะปู่ ลืมเขา วัดเขา
พนมจันทร์
พนมจันทร์เนาะปู่ พนม
จันทรา
พนมจันทรา
ถ้าเป็นชื่อเต็มเลย พนมจันทราอธิบดีราชเทวาเจ้า
ชื่อเพราะมากหลวงปู่
พนมจันทรา
พนมจันทรา
เทวราชเจ้านะ เป็นวัง ก็เรียกว่าเป็นวังของปู่พญานาค เป็นวังของพญานาค หรือเป็นของบางบท เป็นเมืองดาบส
แล้วจะมีถ้ำอยู่ข้างบนด้วยปู่ ไม่มีเวลาไปดูเนาะ
เออ มีถ้ำ แล้วก็มีตรงที่สถานที่ของ มันมีสถานที่ของปู่สวงเรานอนนะ จะมีต้นไทรใหญ่ ก็มีจีวรเก่าๆ อยู่นะ ใครอยากไปเอาก็ไปขอเอาเดินเอา
ไกลไหมคะ เดินไป
โอ้ เดินก็เหนื่อยหน่อย มันก็แต่เราต้องเดินนี่ไป
ไม่ถึง 500 โล ไม่ถึง 500 เมตร
แต่ขึ้นเขา
อ๋อ ไม่ถึง 500 เมตร แต่ขึ้น
แต่ขึ้นเขาก็เหนื่อยอยู่
ไม่ ตรงเนี้ย ตรงที่ปู่สวงนอนอ่ะ อยู่ตรงถ้ำตรงนี้มันจะเป็นต้นไทรใหญ่อยู่
สวยนะ
ต้นไทร
ถ้าไปเรารถไปจอดตรงนั้นปุ๊บ เราเดินขึ้นไปแป๊บเดียว ก็จะเห็น มันจะมี
ต้องหาเวลามาสักวันของปู่
มันมีจีวรเก่าๆ ที่อันนี้ไว้อยู่ในต้นโพแหละ
อ๋อ ของหลวงปู่เลยบ่
เป็นต้นไทร เป็นของท่านอยู่ก่อนเนาะ จะใครไปขอก็ขอได้ แต่เอาไปเป็นทำ อาจเป็นของขลังอะไร
เป็นของที่บูชาเนาะปู่ ได้
ที่บูชา ดี อันนี้เป็นเพื่อนยูทูบมาด้วยกันบ่
ครับผม มากันหมดหลวงปู่
มาหลายช่องครับวันนี้
เออ มา
แต่ก่อนมาช่องเดียว ตอนนี้มาหลายเลยตอนนี้
วันนั้นไป
มาช่วย
นึกว่าเรา วันนั้นนึกว่าให้แอดมินเราดูเลขไอ้นั่นเนาะ เพราะว่ามันออกลาวหมดเลยวันนั้น ออกลาวหมดเลย สามรอบ สี่รอบออก
อ๋อ
วันนั้นออกหมดเลย
อนาคตยิ่งจะเยอะกว่านี้ครับผม ถ้าเลขเข้า
แต่ปู่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันจะว่ามันจะเข้าแต่เลขน้อย แต่นี่หลวงปู่เขาคือว่าหนึ่ง เขาก็อยากต้องการให้ถนนสวยงามเข้ามา เขาก็เลยบอกให้เน้นตัวนี้
เสียดายนะ ถ้ามาถึงเมื่อเช้าได้ทำพิธี ทำไฟรูปทำพิธี
เมื่อเช้าทำพิธีด้วยเนาะ
เออ ทำพิธี
เบอร์โทรแม่ไว้นะคะ
เดี๋ยวนางจะ
นะครับผม
อันนั้นเขา
ที่ตัวเลข
นะครับ 330
ลำลากันสักหน่อย
330 แล้วก็ 95
แต่ชื่อปู่ก่อน
ในสังขารปู่อีกสังขารหนึ่งของปู่ อีกสังขารหนึ่งก็ปู่นวล ปู่นวล
ปู่นวลคำ
ปู่นวลคำ
แต่อีกสังขารหนึ่งก็ปู่คำแก้ว
ปู่คำแก้ว
เออ อีกสังขารหนึ่งก็คือ ปู่แก้วนิยม
ปู่แก้วนิยม
แต่มันมีสาม
จ้ะ
หรือปู่
ปู่จะให้เรียก
ปูขาวก็ได้เนาะ ปู่
ปูขาว
เออ เรียกแบบไหนก็ได้หมด
จ้ะ
ปู่จะมีอยู่สาม
ปู่ชอบใส่ชุดขาว ปูขาว
ปูขาวเนาะ
วันนั้นปู่ก็จะนุ่งชุดดำ อีกภาคหนึ่งของปู่ อีกภาคหนึ่งของปู่ก็นุ่งขาว ภาคดำ ภาคขาว แล้วก็ภาคทอง ภาคทองก็จะเป็นจีวรเหลืองแทน
ค่ะ
ปู่เองก็ไม่มีอะไรที่จะอวยพรให้ลูกศิษย์ลูกหาและญาติโยม แอดมินทุกคนทุกท่านเนาะ ก็อยากให้แอดมินทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จรุ่งเรืองตามเป้าหมายตามจิตปรารถนานะ ให้สมมั่ง ให้สมมี ให้สมดี ให้สมได้ ให้สมร่ำสมรวยกันทุกผู้ทุกคนนะ กิจการรุ่งเรือง ให้สมมี ให้สมได้ ให้สมร่ำสมรวย สมดังปรารถนา ให้หลุดรอดหลุดพ้นภัยมารกันทั้งปวง ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเม สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ